เหมือนบ้านหลังที่สองของข้า กลิ่นของชัยชนะ
Ally has been defeated. You have defeated an enemy double kill. You have defeated an enemy. Enemy triple kill. Shut down. Double kill. Triple kill.
ก็เสร็จกันด้วยนะครับ วันนี้ผม ValrestTH กันอีกแล้ว แล้ววันนี้เราอยู่กับ Veres skin ไทยด้วยบอกแค่นั้นแหละนี่ ขอโทษครับเดี๋ยวมา ทำไมต้องกดขนาดนั้นน่ะ ฉันยังเวอร์หนึ่งฉันยังไม่มี combo ฆ่านายหรอกนะ ก็ขอตีสักหน่อยแล้วกัน เห็นนายก็ แรงจริงๆเลยต้นเกมเนี่ย ใครก็เล่นเรือมะ มีแต่คนเล่นเรือมะ เรือมะตัวมันเก่ง
ถ้ากล้าก็เข้ามา
เฮ้ย คนบัตรอย่างรวดเร็ว เฮ้ย โอ้ยไม่นาคอนเลยเรือมะไม่มาแล้ว โอ้เรือมะไม่มากลับก็ได้ กบ นายคิดเหมือนกันใช่ไหม
สนามรบ
นายอยากฆ่ามันใช่ไหมล่ะ
ก็เหมือนบ้านหลังที่สองของข้า
มาสิ ดึงเรียบร้อยโดนมันมาสตันโอ้โหสตันไม่โดนไม่ไรฟิกเกอร์เข้าไปฆ่าเลยเรียบร้อย ไม่ให้หนี ดีมากเจ้ากิ้งก่ากบ อุ้ย
หลบไป
จูเดอร์
เดิน
คุณมีหาอะไรกับเพื่อนผมฮะ ธรรมดาตายเรียบร้อยตัวของกบ มันฟีนิกซ์ก็ตาย อะไรได้เอสุ
แน่จริงก็เข้ามาสิ
เฮ้ย เฮ้ยนาคอสนาคอสยังไม่สี่เลยเออ ฉันได้กี่ขีดนะเมื่อกี้
นะ
ไม่ทันเลย โหมีการบวกกันขนาดนี้แต่ผมยังไม่สี่ผมยังไม่สี่ ผมสี่แล้วผมก็โดนเข้าไปเก็บเรียบร้อยฮะกูเดอร์คนมีหากับผมใช่ไหมโอ้ยฟิกเกอร์ออกไปแล้วโอ้โหเยอะมากเลยกบ กบรวบให้แล้ว ฆ่ากูเดอร์เรียบร้อยทีน่าเก็บกูเดอร์ได้แล้วกบไม่รอบแล้วโอ้กิ้งก่ากิ้งกือกิ้งกบ ได้ตายลงไป มาเคลียร์บนสักหน่อย
อยากชนะเหรอ
ตรงกลางโดนลุมแล้วเนี่ยแล้วต้องรีบไปช่วยหน่อย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อุ้ย เสียเส้นตาย แล้วมีคนเอานกเหรอไม่ใช่เอานกปูเหรอฮะนาคอส นาคอสเจ็บมาก ไม่ด้วยกันตามไม่ทัน ดัก โอ้โหดักกันหมดเลย โอ้ไม่เป็นไร น่าอยู่เรน่าเก็บได้แล้วเรมะโอ้โหดึงไม่โดนอีกแล้ว
ศัตรูหายไปแล้ว
ระบบออโต้นี่มันลงตัวจริงปะเนี่ย มันเล็งไม่ค่อยโดนตัวเท่าไหร่เนี่ยขนาดเรือมายิงเฉยๆ
สนามรบก็เหมือนบ้านหลังที่สอง
ตีป้อมเล่นเลย เอาหรือเปล่านายน่ะ เออ แต่เรามีสามคนนะเรามีสามคนก็เปิดดิครับดันไปโอ้โห skill สองดันไม่ค่อยไปเลยอะ รวบเออ ทำมันเรียบร้อย เออ skill สองดันไม่ค่อยไปเลย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เรากินนูด ผมเลยว่าลดเกาะตึงๆ ได้ลด cooldown สิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ดีนะ ลดเกาะ
super creep กำลังถูกส่งออกไป
เอ้านาคอส
รวมตัว
นี่นาคอสให้มีปัญหาเหรอตายซะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เอากินก็ดีนะตอนนี้มันไม่มีแทงด้วย เป็นกิลเดอร์โลมก็เรากินโดนเนี่ย เอ้าใช้ skill ไปแล้วโอ้โหยังจะโดดได้อีกผมขอโทษผมขอโทษครับพี่ คลิปมา
กลางของเราถูกโจมตี
คลิปมา ขอเคลียร์คลิปได้ไหม ผมขอแค่เคลียร์คลิปเอาแล้ว skill หนึ่งไปไหนกันนะ เออจะหมายแล้วแล้วไปเกอร์ข้างหลังโอ้ยังโดนฟันอีกเหรอโอ้ตาย ข้ามมาเลย ฟินิกจัดการมัน ฟินิก โอ้เรมาฟิกเกอร์ไปแล้วไม่นะเก็บไม่ได้เหรอ โอ้ไม่
ฉีกให้เป็นชิ้น
ทำมังกรก็ได้เฮ้ยคุณไม่หาอะไรกับมังกรนะฮะ เฮ้ยเจ็บนะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้ยมีการแชร์ด้วย เรียบร้อยได้มังกรแล้ว มาล่างดีกว่าเฮ้ย
กลิ่นของชัยชนะ
ไม่ทัน เฮ้ยมีกูเดอร์เหรอ ไม่ได้มองเลยแต่เลยเดินจะไปเคลียร์คลิป ยังได้อยู่ แล้วเราก็ไปกันเถอะ เดี๋ยวมะ นายเนี่ยมันหนึ่งหนึ่งกับฉันดีกว่า
ระวังพุ่มไม้
มันคือ เทพ skin ไทยยังไงล่ะ นี่ตัด skill ก่อนเบาๆต่างคนต่างมีเรากินนูด นี่คือพญานาคนายเคยเห็นพญานาคไหมล่ะ นี่นะคอเนอร์ ไม่น่ามีอะไรไปดีกว่า อีกกีบสักพักเดี๋ยวค่อยมาใหม่ มาใหม่แล้ว
มาวัดกันหน่อยสิ
อ๋ออ้อยตายไปแล้วอะ น้ำป้อมเหมือนกันไป เรามากันแค่นี้แหละ อย่าแพ้ไปด้วยแต่เป็นเคคลิปต่อ มันหน้าที่ของออฟเรน เออตรงกลางนี่มันอะไรกันเนี่ย เออสองคนไหวเนี่ยขอกระโดดเข้าไปรวบก่อน เอาก่อนเบาๆโอ้โหโดนล็อกแล้วโดนแช่จังหวะนี้ช่วยด้วยอ้าวฟินิกก็ตายไปแล้วโอ้โหคอมพิวเตอร์แต่คอมพิวเตอร์ตาม กบจัดการมาเลย อ้าวรอดเหรอ อะไรอ่ะลอดเฉยเรียน่าก็อยู่นะเมื่อกี้
เอช พี เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
โอ้โหเปิดตา
อยากชนะเหรอ ฝันไปเถอะ
ไม่สนใจ
กลิ่นของชัยชนะ
ขอโน้ตกันเดี๋ยวมาไหนจะนึกหนึ่งกับนาคาหรือเปล่า ฉันหากับสกินไทยมากเลยนะฉันจะฆ่านายเอง นี่เรียบร้อยเป็นคิวของเวเลย ต้องมาตัดเลือดบ้างแล้วเนี่ย
ขอโทษด้วย ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตรงกลางนี่มันอะไรกันนี่เอานี้ไป โหไปหมดเลยอ่ะไม่นะนาคอสใจเย็นนาคอส เวลากลับบ้านอีกอะ กลับบ้านก็บ่อยเลย เอาไหนเปิดเหรอ ไหนเปิดแต่ว่าตียังไม่พอนายแล้วนายวิ่งไปนำหน้ากูด้วยโอ้โหไม่ทันแต่เส้นออกไปแล้วฟิกเกอร์ด้วย กบวิ่งกบกบวิ่งมาด้วยเลย
ถ้ากล้าก็เข้ามา
กบไปไกลมาก โอ้ตายแล้วอันเนี้ยขอแยกกลับบ้านของจริงแต่ถ้าไม่มีใครหลงมาผมจะฟ้องมาตีใส่คุณ ตรงกลางนี่มันอะไรอีกแล้วตรงกลางนี่มีเรื่องบ่อยจริงๆเลยแต่หน้าลงไปก่อนผมขอเกเดอร์ไปก่อนแล้วกันตัวนึงแล้วโดนแช่ไปเรียบร้อยแต่คุณจะหนีไปไหนโอ้โหเกี่ยวไม่ได้อีก ผมขอเรียกมาก่อนแล้วกันแล้วมันฟิกเกอร์หลบแช่ไปจังหวะนี้เอาโดดเอ้ยอันเป็นซีเป็นคิวของเวเลส
ไปฝึกมาใหม่ละกัน
โอ้โหฝึกมันใหม่เฉย ฝึกมาใหม่ ไปดันป้อมเดี๋ยวไอ้สู้อ่ะอุ้ยไอ้สู้ยิงไอ้สู้ยิง ไอ้สู้ แล้วเราก็อันติเข้าไปอันติมันไม่ได้พุ่งเลยด้วย พอผมพุ่งอันติปุ๊บเขาจะพุ่งอันติหลบเนี่ย แต่สู่ขั้นสูงเขาจะเป็นอย่างนี้กัน แล้ว skill เราก็ไม่ได้เร็วขนาดนั้นด้วยแต่สู้เร็วกว่า กลับดีกว่า โอ้เลยน่าฆ่าเยอะมากนั่นเราก็ฆ่าเยอะด้วยว่ะ ทำอะไรกันเนี่ยอ้อยกูจะตายแล้วโอ้อ้อยตายแล้ว นาคอสกระโดดตามนาคอสโอ้โหยังมีพุ่งอีก เกลียดจริงๆกับคำว่านาคอสพุ่งไปพุ่งมา
ถ้ากล้าก็เข้ามา
ทำอะไรกันนะข้างบนเนี่ย เรียนตีเหรอฟินิก อันตีเราโคดาโคตรไวเลย แป๊บเดียวจะเสร็จอีกครับ เหมือนจะเห็นนาคอสอยู่ข้างล่างนะนั่นไงเอานกไปด้วย
สนามรบ ก็เหมือนบ้านหลังที่สองของข้า
โหข้างบนเยอะจังเลย ใจเย็นๆนะครับฟินิกกับผมอยู่ข้างล่างแล้วมีนาคอสนาคอสนายเห็นฉันใช่ไหมล่ะ นาคอส นาคอสเขาเอาอ่ะดูเขาก็เดินไปเอานาคอสเลยกัน นี่นาคอสไปนู่นแล้วอ่ะฟินิกนาช้าเพื่อน แถมบอแดงทีมเราด้วย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
โอ้โห ฝ่ายเคดี้สกอร์เราไม่ค่อยมี เยอะเท่าไหร่เลยนะครับนี่ ไฮเรน่าโคตรเกินเลยค่าโคตรเยอะเลย อีกทีแบบกัน เดี๋ยวนี้ เฮ้ยสูยิงเหรอฮะเนี่ยเร็วโคตรๆฮัตตี้สูเร็วเกินไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรก็เร็วเกินเราอยู่สามคนนะเพื่อนอยากได้ก็จัดให้กูด้วยนะ เรียบร้อยตอนนี้อันติอันติเอาอันติไม่ออกโอ้ยิงมาแล้ว โอ้โหได้โดนช็อตเฉย โหยืนอย่างไกลชัดก็ได้เด้ รับมังกร โอ้แล้วฟินิกซ์มันทำแล้วเนี่ยฟินิกซ์ตายเรียบร้อยเอาเลยนี่เฮเลน่าตายโอ้ไม่นะกบกูก็ตาย ตายกันหมดเลยห้าคน มาแล้ว ป้อม แล้วเหลือสามป้อมโอ้โหป้อม ป้อมตายแล้ว ป้อมมึง ป้อมมึงยิงคีบโคตรเบาเลย โอ้โห โอ้โห
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ป้อมมึงโคตรไร้ค่าเลยป้อมในเกม rov เนี่ย
บ้านของเรากำลังถูกโจม
ป้อมในเกม rov ไม่ค่อยมีประโยชน์เลย โอ้เรียบร้อยแล้วก็เป็นชัยชนะของฝ่ายตรงข้าม ดีซี พ่ายแพ้ สามสิบเจ็ดดาว ได้ลงมาแล้ว มีหน้า เอ็ม วี พี เลยค่าเยอะมากสิบเอ็ดตัว เราก็เป็นรองลงมา เรา damage ยี่สิบเจ็ดโอ้โหยี่สิบเจ็ดเลยเหรอ ทุกคน อย่าลืม subscribe ช่องเราด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับพวกเรา